มาค่ะ วันนี้แม่นางลีลาวดี ก็คือดูสังเกตจากดอกลีลาวดีหรือว่าดอกอะไรนะ ดอกลั่นทมใช่ไหมคะ เมื่อก่อนเขาเรียกว่าดอกลั่นทม ตอนนี้เป็นดอกลีลาวดีแล้วนะคะ ดูค่ะ ตรงนี้ จิโป่มค่ะ จิโป่มของครูกุ๊ก สดๆสวยๆเลยค่ะ เด็ดปีกด้วยนะคะ เด็ดปีกแล้วจ้า แล้วก็เอาขี้เขาออกด้วยแล้วนะคะ จำหน่ายอยู่ที่กิโลละ 400 บาทค่ะ ดูค่ะ ทั้งถาดนี้อยู่ที่ 2 กิโลค่ะ คุ้มสุดคุ้มมากเลยนะคะ ขอบอกค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งมาได้เลยนะคะ ครูกุ๊กพร้อมบริการจัดส่งให้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ครูกุ๊กจะได้ทอดให้กับคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสั่งครูกุ๊กแล้วนะคะ นี่ค่ะ คุ้มสุดคุ้มมากเลยค่ะ จิโป่มตัวสดๆตัวเป็นๆเลยค่ะ เอาขี้เอาปีกเขาออกแล้วเรียบร้อยค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ตัวอ้วนนี่มีไข่ด้วยนะ นี่ค่ะ กิโลละ 400 บาทค่ะ แพ็คครึ่งกิโล 200 บาทค่ะ พร้อมบริการจัดส่งให้กับคุณลูกค้าค่ะ แต่วันนี้คุณลูกค้าสั่งแบบว่าทอดให้ ครูกุ๊กก็จะทอดให้เลยนะคะ สั่งทอดให้คุณลูกค้า 1 กิโลค่ะ จะเด็ดขาตรงนี้ให้เขาด้วยค่ะ นี่ค่ะ ที่จะต้องเด็ดขาค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้ติดคอติดเหงือกติดปากลูกค้าค่ะ จะได้ทานแบบสบายใจแล้วก็อร่อยอร่อยเลยนะคะ นี่ค่ะ จิโป่มค่ะ จิโป่มแซ่บๆ จิโป่มอาหารตามฤดูกาลของเราค่ะ พอเกี่ยวข้าวเสร็จ จิโป่มก็จะไม่มีแล้วนะคะ จะหมดฤดูกาลของเขาแล้วด้วยนะคะ ใครสนใจรีบสั่งเลยนะคะ หน้านี้จิโป่มกำลังอร่อยเลยค่ะ กำลังมันนะคะ ตัวนี้ไข่เต็มท้องเลยจ้า ไข่เต็มท้องเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ดู ว้าว นี่ค่ะ ไข่เต็มท้องเลยค่ะ จะมีแบบคละไข่ด้วยนะคะ อยู่ที่ราคากิโลละ 400 บาทค่ะ คุ้มสุดคุ้มมากเลยค่ะ ถาดนี้ 2 กิโล หาไม่มีอีกแล้วค่ะ 2 กิโลค่ะ นี่ค่ะ 1 กิโล ครูกุ๊กยังไม่นับเลยค่ะว่าตกไปกี่ตัวนะคะ นี่ค่ะ เอาไปทอดค่ะ หรือว่าจะเอาไปตำ ไปป่นค่ะ ก็ยังได้เลยค่ะ จิโป่มค่ะ เชิญนะคะ มาเลือกซื้อเลือกหากดในตะกร้าได้เลยค่ะ จิโป่มสีสวยอาหารตามฤดูกาลค่ะ นักร้องของครูกุ๊กอร่อยแซ่บเวอร์เลยค่ะ แต่วันนี้ครูกุ๊กจะเอาไปทอดให้กับคุณลูกค้านะคะ จิโป่มค่ะ จิโป่มสดๆสวยๆเลยค่ะ กิโลละ 400 บาทค่ะ บริการจัดส่งขนส่งห้องเย็นทั่วประเทศค่ะ สนใจสั่งทักแชทได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ